สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบ่าอย่างหน่อยทั้งช่องยูทูบ ขอบคุณอย่างสูงนะพี่น้องเสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณอย่างสูงพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์น้อยพี่น้องจากช่องนี้นะของคนเมืองนอกของนาสั่งช่องนี้หน่อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน มีอย่างไรเมนูพี่น้องลาบไก่บ้านใส่ส้มหมากสังพี่น้องผักกับมากมายพี่น้องมีหมากถั่วปีก็มีหมากถั่วพูพี่น้องก็มีหมากแตงมีหมากกระเจี๊ยบงวงช้างหมากกระเจี๊ยบงวงช้าง มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกันพี่น้องมา มาแซ่บๆกับเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะ มื้อนี้อากาศพี่น้อง ท้องฟ้าอยากเปิดอยู่เมื่อวานฝนตกบนมือ เบิ่งเถอะก่อนพี่น้องสถานการณ์สวยมากจะเป็นจังไดได้อัน ผักไส้มาหน่อยหนึ่งพี่น้องได้ผักไส้มาหยอดหนึ่ง อ๋อ ได้ผักไส้มาหยอดหนึ่งพี่น้องของมักของแซ่บ คือผักไส้กินกับอันนี้พี่น้อง กินกับลาบแซ่บพี่น้องผักไส้นี่ มาพี่น้องมา ลาบ ไก่บ้านใส่เครื่องใน สุดยอด สุดยอดความเผ็ดบอกไม่ถูกอร่อยล้ำแต่ ที่ฝากอะไรวนอยู่พี่น้อง อากาศแปรปรวน มาแซ่บกันพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ ใส่ส้มหมูสังพี่น้อง ตุ่มปลาไหล โอ้เข้ากันดีครับเข้าไปพักใส่ ขมอำน้ำเข้ากันพี่น้องขมซ้ำหนึ่งมือขมแห้ง ถั่วปีเพียคุณพี่น้อง โอ้ แซ่บคักขนาดเนาะ ไอ้ยามมันกินทำไม ส้มดีครับพี่น้อง ส้มมังสัง ส้มแดดแซ่บ ส้มนัว ลืมลูกโดดมากัด บาพายุคุ้มจังหวัดอุบลก็แดดออกพี่น้องมัน จะกินผักยังผักยังพี่แน่พี่น้องเออ มาเด้อพี่น้อง ลาบไก่เดือน12มันแซ่บดี อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้ขายได้งานอยู่ต่างแดน เขามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง ชื่นหอมเมนูอีสานอาหารอีสานบ้านเฮา บอกก็แซ่บก็แซ่บจับ ที่ฟ้าไหลขึ้นไปทางเหนือพี่น้อง หมู่บ้านฝนตีลงจาก พวกเป็นโรคกระเพาะพี่น้อง กินหมากกระเจี๊ยบแล้ว เป็นระยะ มันจะเป็นยางพี่น้อง มันเคลือบลำไส้ เคิก <coughs> สองมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวข้าว <coughs> เคิกสองมื้อนี่ล่ะ เดี๋ยวลงลุยข้าวมะลิแล้วพี่น้อง ข้าวเจ้าข้าวมะลิ รถก็บ่ได้ออกคือกันพี่น้อง เครื่องในพี่น้อง เอามามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินลาบไก่บ้านใส่ส้มหมากสังพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ลาบไก่บ้านกินข้าวใหม่ช่วงพี่น้องมันดี พี่น้องรับชมอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยหรือว่าไกลทางงานในต่างแดน เห็นเมนูนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะพี่น้อง ยามอย่างน้อยปล่อยคลิปใหม่ๆไปพี่น้องจะไม่พลาดเจอคลิป คลิปนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศก็แดดออกแน่อยู่ อาจเพิ่นจะตกอีกช่วงบ่ายก็บ่จัก เมื่อวานก็ตกหมดมื้อพี่น้อง พายุเข้าเมื่อวานเนาะ ตกแต่ยามคืนพุ้นเด้อพี่น้อง มันยังเป็นเมื่อวานก็มืดมื้อ เมื่อคืนก็ดินเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ แต่มามื้อนี้ก็แดดออกฝนสิฟ้าพี่น้อง คลิปนี้อย่างน้อยลาไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเป็นเมนูหยังจะมารับชมกันใน ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีจ้า